สวัสดีค่ะ นี่นี่แม่ค้ารถไถ by ACT นะคะ ประจำ เอ ซี Tractor สาขาอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะคะ วันนี้นีนี่นะคะมานำเสนอตัวนี้เลยค่ะ จอห์นเดียร์ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี นะคะ เดี๋ยวนีนี่จะพาดู รถนะคะ รอบๆนะคะ บริเวณรอบๆรถ แล้วก็นะคะจะแจ้งนะคะ การดาวนะคะ โปรโมชั่นดาวต่ำของจอห์นเดียร์รุ่นนี้นะคะ ว่าเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย จอห์นเดียร์ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี นะคะ เป็นรถที่ตัวดั้งเดิมก็คือ ห้าศูนย์สี่ห้า ดี นะคะ แต่ใส่เทอร์โบเข้าไปนะคะ ก็เลยมาเป็น ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี ซึ่งเพิ่มแรงบิด เข้ามานะคะ เพิ่มแรงบิด มากขึ้นสูงขึ้นนะคะ ส่วนแรงม้านั้นก็เพิ่มขึ้นนะคะ จาก สี่สิบห้า เป็น ห้าสิบ แรงนะคะ จากแรงบิด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ก็เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นิวตันนะคะ ดูส่วนประกอบนะคะ บริเวณรอบๆซะก่อนนะคะ ขอบยางนะคะ ยางหลังใช้ขนาด สิบสี่จุดเก้า ยี่สิบแปด นะคะ ดอกยางลึกมากนะคะ เหมาะสำหรับลุยโคลน ลุยหล่มได้ดีเลยทีเดียวนะคะ การตะกุยดินได้ดีมากสำหรับดอกยางลึกนะคะ หน้านะคะจะใช้นะคะ ขอบล้ออยู่ที่ แปดขีดสิบแปด นะคะ จะไม่ล้อใหญ่มากนะคะ คานหน้าจะเป็นคานหน้าใหญ่นะคะ ทนและแข็งแรง พร้อมกับซีลนะคะ ซีลโลหะกันน้ำอย่างดีเลย ส่วนหม้อแบตนะคะ ก็จะใช้ขนาด สิบสอง โวลต์ หม้อแบตใหญ่นะคะ ใช้รุ่นเดียวกันกับ ห้าห้าหก ห้าเจ็ดห้า เป็นต้นไปนะคะ ส่วนกรองอากาศจะเป็นกรองอากาศชนิดแห้ง สอง ชั้น แล้วก็มีเซ็นเซอร์นะคะ ส่งสัญญาณไปที่หน้าจอ เพื่อที่จะบอกแล้วก็แจ้งเตือนคนขับให้ได้รู้ให้ได้เป่ากรองนะคะ เครื่องยนต์รถนะคะ จะใช้ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะคะ ทำงานได้ต่อเนื่อง จะ ไม่ร้อนนะคะ มีรังผึ้งหม้อน้ำ มีหม้อน้ำนะคะ ไว้เติมน้ำยาหล่อเย็นนะคะ ไอเสียจะเป็นแบบตั้งสูงเหนือกว่าศีรษะคนขับนะคะ เวลารถปล่อยควันไอเสียออกไปนะคะ มันก็จะเลย เลยหัวของคนขับนะคะ เราก็จะไม่ได้สูดดมควันของรถไถเข้าไปนะคะ ขับเป็นเวลานานๆ ถ้าเกิดว่าท่อไอเสียนะคะ อยู่ด้านล่าง ก็จะทำให้ควันนี้พวยพุ่งสู่คนขับ แล้วเราก็จะสูดเอา ไอเสียของรถนั้นเข้าไปนะคะ ไม่ดีต่อสุขภาพ จอห์นเดียร์จึงออกแบบมาให้ท่อไอเสียของรถแทรกเตอร์นะคะ สูงเหนือกว่าศีรษะของคนขับ ใบมีดใหญ่ยาวกว้างนะคะ สามารถเกตดินดันดินได้ดีมากเลยทีเดียวนะคะ เหมาะสำหรับงานดันงานไถนะคะ ได้ทุกรูปแบบเลยนะคะ ดูเครื่องยนต์ใกล้ๆจะเป็นเครื่องยนต์จอห์นเดียร์แท้นะคะขนาดเครื่อง สองจุดเก้า ลิตรนะคะหรือว่า สองพันเก้าร้อย ซีซีใช้รุ่นเดียวกันกับ รุ่นใหญ่นะคะใช้รุ่นเดียวกันกับรุ่นใหญ่รุ่น ห้าศูนย์ห้าห้า รุ่น ห้าศูนย์หกห้า นะคะรุ่น ห้าศูนย์เจ็ดห้า นะ ส่วนด้านท้ายนะคะถังน้ำมันของจอห์นเดียร์จะออกแบบมาอยู่ข้างหลังนะคะจุน้ำมันได้หกสิบลิตรนะคะสามารถเติมน้ำมันได้ถ่ายได้ต่อเนื่องยาวนานหลายวันนะคะส่วนนะคะ ชุดแขนยก เป็นก้ามปูขนาดใหญ่นะคะสามารถยกอุปกรณ์หนักๆได้สูงสุดถึง หนึ่งจุดหก ตันนะคะหรือว่า หนึ่งพันหกร้อย กิโลกรัมแข็งแรงทนทานมากๆเลย ท้ายของจอห์นเดียร์จะเป็นเฟืองจักรวาลนะคะเพลาตรงนะคะใหญ่มากนะคะส่วนไฟนะคะตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ท้ายรถก็จะมีไฟต่อด้วยนะคะ เฟืองท้ายใหญ่เฟืองท้ายจักรวาลนะคะสามารถทนแรงฉุดลากนานหลายปีได้เลยทีเดียวนะคะทนจริงๆค่ะฉุดลากอุปกรณ์ได้ดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะคะ ส่วนปั๊มจะเป็นปั๊มของบอสนะคะปั๊มตัวเดียวกันกับจอห์นเดียร์ห้าศูนย์ห้าห้า ห้าศูนย์หกห้า ห้าศูนย์เจ็ดห้านะคะเป็นปั๊มเหลี่ยมช่วยประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะด้วยระบบหัวฉีด ที่จอห์นเดียร์มีให้นะคะมีกรองตัวนี้จะเป็นกรองแยกน้ำออกจากน้ำมันนะคะ แล้วก็กรองสองลูกนี้จะเป็นกรองหยาบและกรองละเอียดนะคะนั่นก็คือกรองโซล่านั่นเองป้องกันอาเศษตะกอนนะคะที่จะเข้าไปในห้องเครื่องนะคะเขาจะมีกรองทั่วตัวเลยนะคะ มาดูด้านบนกันค่ะตรงนี้ก็จะเป็นด้านที่นั่งของคนขับนะคะเบาะใหญ่หนานุ่มสามารถปรับระดับได้นะคะให้ให้สมดุลกับน้ำหนักของคนขับนะคะโดยเอื้อมมือมาข้างหลังนะคะนี่ก็คือ ปุ่มปรับ น้ำหนักของคนขับนะคะหมุนตามเข็มนาฬิกาตามขนาดน้ำหนักของคนขับเลยนะคะด้านข้างตัวนี้นะคะก็จะเป็น ก้าน ก้านเกียร์นะคะตัวนี้จะเป็นสีส้มก็จะเป็นคันเกียร์หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะจอห์นเดียร์ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี จะเดินหน้าแปดนะคะถอยหลังสี่นะคะจะมีแปดเกียร์นะคะส่วนก้านดำๆตัวนี้นะคะจะเป็นก้านยกใบมีดดันดินนะคะถัดมาก็จะเป็นก้านยกผานนะคะยกผานหลังนะคะแล้วก็ปรับความลึกอัตโนมัตินะคะของผานหลัง ด้านข้างนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านข้าง ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นก็จะบอกนะคะ นี่มันจะมีสติกเกอร์บอกว่านะคะ เราจะใช้ระดับความเร็วเท่าไหร่นะคะ ปรับได้นะคะ เนี่ยค่ะ คือจะมีบอกหมดนะคะ ลูกค้าจ๋า ฝั่งนี้นะคะ ก้านสีส้มก็จะเป็นก้านเกียร์นะคะ เหมือนคล้ายๆกับโลไฮนะคะ จะเป็นเกียร์ A B นะคะ แล้วก็ถอยหลังนะคะ อยู่ฝั่งนี้นะคะ นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นก้านดึงนะคะ ขับเคลื่อน ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ จะมีสติกเกอร์บอกอยู่ด้านข้างอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าจ๋า เนี่ยค่ะ ก็คือก้านตัวนี้นะคะ แล้วก็ก้านสีเหลือง ก้านสีเหลืองตัวนี้นะคะ จะเป็นก้าน พี ที โอ นะคะ เวลาสมมุติว่าเราจะปั่น ปั่นโรตารี่นะคะ หรือว่าจะใช้อุปกรณ์พิเศษอย่างอื่น เราก็ต้องมา ยกก้าน พี ที โอ ตัวนี้นะคะ ดันมาข้างหน้านะคะ ก็จะทำให้รอบ พี ที โอ หมุน แต่ถ้าเรายังไม่ติดตั้งอุปกรณ์นะคะ เราก็ต้องให้มันอยู่ด้านหลังอย่างนี้นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นคอนโซลนะคะ ด้านหน้าของคนขับนะคะ จะเป็นพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย แล้วก็หน้าจอตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะคะ บอกนะคะ เข็มน้ำมันนะคะ บอกเข็มไมล์นะคะ ตัวความเร็วของรถนะคะ รอบรถนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นแจ้ง กรองนะคะไม่ใช่ ตัวนี้ก็จะเป็น บอกรถเนาะ บอกอะไรไม่ไม่ทราบ ส่วนด้านหน้านะคะ คอนโซลหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าปัดนะคะ หน้าจอจะเป็นดิจิตอลนะคะ ลูกค้าจ๋า นี่ค่ะ มีปุ่มสวิตช์ต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีอ่า ปุ่มนะคะ ช่องเสียบไอ เสียบต่อที่ชาร์จโทรศัพท์นะคะ ก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นสวิตช์เลี้ยว ฉุกเฉินนะคะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อยู่ตรงนี้นะ ตัวนี้ก็จะ เปิดไฟหน้ารถนะคะ ก้านสีส้มนี่คืออะไรนะคะ จะเป็นคันเร่งเต่ากระต่าย ถ้าสมมติว่าเวลาเราต้องการการไถที่สม่ำเสมอนะคะ รอบ อ่าความเร็วนะคะ คงที่เราก็จะมาใช้ก้านคันเร่งตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะได้ให้เข็มไมล์อ่ะมันมันขึ้นได้สม่ำเสมอนะคะ เราจะมาใช้เต่ากระต่าย เราไม่ต้องไปเหยียบคันเร่งเท้านะคะ ส่วนปุ่มนี้ก็คือจะเป็นแตรนะคะ ด้านล่างนะคะ ก้านสีส้ม ก้านสีส้มก็จะเป็นก้านล็อกนะคะ เวลาสมมุติว่าเราเคลื่อนย้ายรถนะคะ ไปที่ไหนไกลๆ เราก็จะต้องใช้ก้านสีส้มตัวนี้เพื่อที่จะล็อกเวลาจอดนะคะ อ่ามันจะมีสติกเกอร์บอกอยู่นะคะ ถ้ากดลงนะคะ ก็จะคือจะปลดล็อก แต่ถ้าดันขึ้นนะคะ ก็คือจะล็อกล้อไว้นะคะ ไม่ให้รถมันเคลื่อน อันนี้นะคะ สีส้มเล็กๆข้างล่างก็จะเป็นคันเร่งนะคะ ข้างบนนะคะ สีเขียวคู่กันอยู่นั้นก็จะเป็นเบรกนะคะ ถ้ายังไม่ไถนะคะ เราก็ล็อกไว้ถ้าเวลาขับบนถนน แต่ถ้าเราไปไถงานในนาในไร่เราก็ต้องอ่า ปลดก้านล็อกเพื่อที่จะไม่ให้มันมันล็อกกันนะคะจะมันจะได้อิสระนะคะ ข้างปุ่มสีแดงๆตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น ตัวดับสวิตช์นะคะ คือปกติเนาะรถเขาจะดับสวิตช์อยู่ที่ตรงนี้นะคะ แต่ของจอห์นเดียร์นะคะ เวลาดับสวิตช์ก็ดับไว้ตรงกลาง แล้วก็มาดึงดับสวิตช์อยู่ที่ปั๊มนะคะ ก็คือตัวนี้ นะคะ ส่วนสีเขียวนะคะ ฝั่งซ้ายนะคะ อยู่ตรงตรงนี้เนาะตรงนี้ก็จะเป็นคลัตช์นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นช่องใส่โทรศัพท์ค่ะดูส่วนของข้างในนะคะ ถ้าเปิดฝากระโปรงขึ้นนะคะ เราก็จะเห็นเครื่องยนต์นะคะ ก็จะจะเป็นตัว กรองท่อไอเสียนะคะ ก็จะเป็น ถัง พักน้ำหล่อเย็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น แผงรังผึ้งนะคะ ที่เราเห็นอยู่นะคะ เป็นแผงรังผึ้ง เราจะเห็นประมาณนี้นะคะ คือฝากระโปรงเปิดกว้างมาก แล้วก็จะสามารถมุดเข้าไปตรวจเช็คนะคะ ในอ่า เครื่องยนต์ของเราได้นะคะ มุมบนนะคะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดไส้กรองนะ จะมีสองชั้น คลายล็อกตัวนี้ออกนะคะ แล้วก็ดึงแล้วก็เอาไส้กรองมาเป่า มันจะมีไส้กรองไส้นอกแล้วก็ไส้ในนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวสวิตช์นะคะ สวิตช์แจ้งกรองตันไม่ตันนะคะ ส่งไปที่หน้าจอดิจิตอลด้านหน้าเพื่อที่จะให้ลูกค้าทราบนะคะ ถึงเวลาเป่ากรองแล้วนะ อย่างเงี้ยค่ะ